สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ BoyinHoodz อีกแล้วนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่เกม The Sandbox นะครับ สำหรับวันนี้ในคลิปนี้นะครับ เราจะ มา อธิบายเล่าให้ฟังว่าสำหรับใครที่ได้ Alpha Pass แล้วเนี่ย ทำยังไงถึงจะได้รับรางวัลเป็นเหรียญคริปโตกับNFT นะครับ เพราะว่าได้มาปุ๊บไม่ใช่ว่าจะได้รางวัลเลย เราต้องทำภารกิจต่อนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Alpha Pass คืออะไรเกม The Sandbox คืออะไร BoyinHoodz ได้ทำ คลิปวิดีโอสรุปไว้ให้แล้วนะครับ เคยทำไว้แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านบนด้านขวาได้เลยนะครับ เอาแปะไว้แล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่มี Alpha Pass แล้วนะครับ แล้วยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงต่อนะครับ ถึงจะได้รับรางวัลเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้อง มาดูก่อนนะครับว่า Alpha Pass พอเราได้มาแล้วปุ๊บเนี่ย แล้ว เราจะยังไม่ได้รับรางวัลเลยนะครับ รางวัลทุกอย่างเนี่ยเราจะเคลมได้หลังจากวันที่ 20 ธันวาเป็นต้นไปนะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะเคลมได้ไม่เท่ากันด้วยนะครับ เราจะต้องอัพเลเวล Alpha Pass ของเรา ให้ถึงเลเวล สูงสุดเราจะถึงได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดจะมี 5 เลเวล แต่ละเลเวลก็จะได้รับรางวัลไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องเก็บเลเวลให้ pass ของเราให้ได้มากที่สุดก่อนวันที่ 20 ธันวา 2564 นะครับ แล้วรางวัลที่เราจะเคลมเนี่ยก็จะได้ตามเลเวลที่เราได้นะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วเก็บเลเวล Alpha Pass ของเรายังไงนะครับ วิธีการเก็บเลเวลก็ง่ายๆครับ เราต้องเข้าไปใน map ต่างๆนะครับ map ไหนก็ได้ที่เรายังไม่ได้ทำ Alpha Quest นะครับ แล้วทำ Alpha Quest ให้เรียบร้อย พอทำ Alpha Quest แล้วเนี่ยเราก็จะได้ EXP มาอัพเลเวล Alpha Pass ของเรานะครับ Alpha Quest มันง่ายมากๆครับ วันนี้เราจะมาทำให้ดูกันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ใน map ที่ชื่อว่า The Big Brawl นะฮะ map นี้ก็ต้องมี Alpha Pass แล้วถึงจะเข้ามาได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเมื่อเราเข้า map มาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมองหาคือคุณลุงคนนี้ครับ นี่ฮะ Alpha Guide ของเรานั่นเองนะครับ คือคุณลุงคนนี้เนี่ยจะมีเครื่องหมายตกใจสีฟ้าอยู่บนหัวนะครับ เราก็กดเข้าไปคุยกับเขาเพื่อรับ quest เลย นี่รับ quest เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะบอกว่า Alpha Quest ในทุกๆ map เนี่ย จะมีลักษณะของ quest เหมือนกันหมดทุก map เลยนะครับ ก็คือเราแค่จะต้องไปตามสถานที่ต่างๆ ที่สำคัญใน map นั้น ให้ครบก็ถือว่าผ่าน quest ของ map นั้นแล้วนะครับ อย่าง map นี้เนี่ยโชคดีหน่อย The Big Brawl เนี่ยเป็น map ที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับเนี่ย เราก็จะเห็นว่าจุดที่เราจะต้องไปเนี่ยจะ มีสัญลักษณ์สีเหลืองๆขึ้นมาแล้วก็ จะมี ป้ายสะท้อนแสงขึ้นมา เราก็แค่ต้องไปตรงนั้นแค่นั้นเองครับ อย่างแบบนี้ครับ อันเนี้ยคือ ที่แรกนะฮะ1จุด checkpoint แรกนะครับ อันนี้ checkpoint ที่2โอเค ส่วนนี้ checkpoint ที่3แล้วก็ checkpoint ที่4ฮะ แล้วก็เหลืออันสุดท้ายฮะ checkpoint สุดท้ายเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรา แค่นี้แหละครับคือ Alpha Quest ของแบบนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ได้ EXP ไปอัปเดต Pass ของเราแล้วนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆ map นะครับก็จะสามารถเก็บเลเวล Alpha Pass ได้จนถึงเลเวล5นะครับอย่าลืมนะครับใครมี Alpha Pass รีบเก็บเลเวลก่อนวันที่ 20 ธันวาคม 2564 นะฮะแล้วพอวันที่ 20 ธันวาคมปุ๊บเราสามารถกดเคลม กดรับรางวัลทั้งหมดของเราได้เลยนะครับซึ่งรางวัลของผมเนี่ยก็ Alpha Pass ของผมเป็นเลเวล5แล้วนะครับวันที่ 20 เนี่ยเมื่อกดปุ๊บเราก็จะได้เหรียญคริปโตเคอเรนซีเหรียญ SAND ทั้งหมด 1,000 เหรียญนะครับ แล้วก็จะได้ Non-Fungible Tokens ได้ตัวไอเทมในเกมเนี่ย อีก 3 ชิ้นนะครับซึ่งไอเทมในเกมนี้ก็สามารถนำไปขายต่อได้ใน Market ของ The Sandbox หรือไม่ก็นำไปขายใน OpenSea ก็ได้นะครับก็ได้รับรายได้ออกมาเป็นคริปโตเคอเรนซีเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับก่อนวันที่ 20 ธันวาคม 2564 เท่านั้นนะครับใครที่มี Alpha Pass ก็รีบเข้าไปทำภารกิจได้เลยนะครับก็ตอนนี้ map น่าจะเปิด เกือบทุก map แล้วที่เข้าเล่นได้นะฮะตอนนี้นะฮะก็รีบเข้าไปกันครับก็เหมือนเดิมครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ใครที่ มีโอกาสได้ Alpha Pass เหมือนกันเข้าไปเจอกันในเกม The Sandbox ก็ทักทายกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Peace out.